สวัสดีครับ ชวนเพื่อนอ่านวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมากกว่าคนดัง มีสำนวนว่าคนนอกที่อยู่ใกล้ ดีกว่าคนในที่อยู่ห่าง หมายความว่าแม้จะเป็นญาติกันทางสายเลือด แต่หากอยู่ห่างไกล การคบหาก็น้อยลง ความรู้สึกผูกพันก็ไม่มี ดังนั้นเวลามีเรื่องเดือดร้อน ก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ในขณะที่คนนิสัยดีที่อยู่ใกล้ตัว แม้จะเป็นคนอื่นไม่ใช่ญาติ ก็ยังช่วยเหลือเป็นเรี่ยวแรงได้มากกว่า จะเห็นว่าสำนวนนี้ก็ใช้ได้ในความหมายของการสร้างโชค เช่นกัน บางครั้งเราจะเห็นคนที่ชอบพูดโอ้อวดด้วยความภูมิใจทำนองว่า มีคนที่รู้จักสนิทสนมกับคนดัง คนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่มีความสามารถ ซึ่งผมไม่ค่อยเข้าใจว่านั่นเป็นเรื่องที่น่าโอ้อวดตรงไหน เพราะผมไม่คิดว่าคนดังจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเวลาเดือดร้อนในเมื่อไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ให้ความสำคัญกับคนธรรมดาใกล้ตัวดีกว่าไปสนใจคนเด่นคนดังที่อยู่ห่างไกล นี่เป็นใจความหลักที่ผมอยากบอกตรงนี้ หากมองความสัมพันธ์ของคนเราสมมติว่าเชื่อมโยงกันเป็น เอ บี ซี หาก A กับ B ไม่สนิทกันมากพอก็ไม่สามารถเชื่อมต่อไปยัง C ได้ เมื่อเป็นแบบนี้จู่ๆ A จึงข้ามหัว B ไปติดต่อ C โดยตรง แต่ถ้าเกิด B รู้เรื่องเข้าก็โกรธ กลายเป็นความสัมพันธ์ เอ บี ก็จะแย่ลง เรื่องแบบนี้ชักนำไปสู่โชคร้ายอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ แม้ภายนอกจะดูเชื่อมโยงกัน แต่หากไม่รักษาความเชื่อมโยงนั้นให้ดีก็ไม่มีทางเรียกว่าความเชื่อมโยงที่แท้จริงได้ มีการสำรวจหนึ่งรายงานว่าบังกลาเทศซึ่งจัดว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง แม้ในเชิงเศรษฐกิจอาจไม่ได้ร่ำรวย แต่การเชื่อมโยงในแนวขวางระหว่างคนเป็นไปอย่างเหนียวแน่นทำให้ระดับความรู้สึกที่มีความสุขสูงกว่าคนที่อยู่ประเทศที่ชื่อว่าพัฒนาแล้ว มีสมมติฐานหนึ่งเรียกว่าปรากฏการณ์โลกใบเล็ก Small World Phenomenon นั่นคือหากนับคนรู้จักของคนรู้จักคนหนึ่ง ต่อไปยังคนรู้จักของคนรู้จัก เป็นแบบนี้เรื่อยๆ เหมือนดึงหัวมันที่อยู่ใต้ดิน เราสามารถเชื่อมต่อไปถึงคนทั่วโลกโดยผ่านเพียงคนไม่กี่คน สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ปรากฏการณ์โลกใบเล็กนี้คือระยะห่างหกช่วง ของนักจิตวิทยาสังคมที่ชื่อสแตนลีย์ มิลแกม อันเป็นทฤษฎีที่มีใจความสำคัญเหมือนกับการดึงหัวมันว่าหากเชื่อมต่อคนรู้จักกับคนรู้จักไปเรื่อยๆเพียงแค่หกช่วงคน เราก็จะสามารถรู้จักผู้คนทั่วโลกได้ทางอ้อม แม้จะไม่ถึงหกช่วง เพียงแค่เราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัว เขาก็จะเชื่อมโยงไปถึงคนอื่น แล้วคนอื่นนั้นก็จะมาเป็นเพื่อนเราได้ การให้ความสำคัญกับคนรอบข้างนี้จะทำให้ไปถึงช่วงที่สอง และหากเอ่อเรารวบรวมคนที่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างได้ อีกก็จะไปได้ถึงช่วงที่สาม เมื่อเราใจดีกับใคร คนนั้นก็ใจดีกับคนอื่นด้วย และผู้ที่ได้รับความใจดีนั้นก็จะส่งต่อความดีไปยังผู้อื่นอีก ขยายวงกว้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ บางคนเรียกสิ่งนี้ว่า วงแหวนแห่งความใจดี ซึ่งก็เห็นจะจริงสมชื่อทีเดียว ให้ความสำคัญกับเพื่อนสายตรงของเรา และให้ความสำคัญของกับเพื่อนของเพื่อนต่อ หากทำได้แบบนี้ เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลืออะไรสักอย่าง เสียงของคุณก็กระจายวงกว้างออกไป โอกาสที่จะมีคนออกมาให้ความช่วยเหลือก็มีสูงขึ้น เมื่อคุณส่งสัญญาณว่าฉันเริ่มทำเรื่องนี้อยู่นะ เรื่องนั้นก็จะขยายวงกว้างขึ้น โดยผ่านคนรู้จักที่จะแนะนำคนที่ทำเรื่องนี้อยู่ให้ ผมว่ามันเป็นวิธีที่ได้ผลในการเพิ่มจำนวนครั้งในเรื่องความสัมพันธ์ของผู้คน อุทิศตนเพื่อผู้อื่นด้วยสิ่งที่ตนชำนาญ หากจะทำเพื่อคนอื่น วิธีที่ดีที่สุดในการทำสิ่งที่ตนถนัด ผมคิดว่าวิธีนี้จำเป็นต้องมีทั้งความรู้สึก อยากทำเพื่อคนอื่นและพยายามเพื่อขัดเกลาตนเอง ดังนั้นหากต้องการทำเพื่อคนอื่น สิ่งสำคัญคงต้องลงมือทำโดยไม่ต้องใช้ต้นทุนมาก นั่นคือการใช้ความรู้ที่ตนถนัดสาขาที่ตนเชี่ยวชาญ ตัวเองคิดว่าการช่วยเหลือคนอื่นในรูปแบบการให้ความรู้ดีกว่าการลงมือทำให้ หากคุณถนัดเรื่องอาหารก็ช่วยเรื่องอาหาร หากคุณมีความรู้เรื่องจักรยาน ก็อาจใช้วิธีสอนเรื่องต่างๆให้ก็ได้ คนมีของ เชื่อสิ่งนี้อย่างแรงกล้า โปรกอล์ฟ ฟุตบอล เบสบอล ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ทั้งหลาย ในช่วงเวลาสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตาย มักจะปลดปล่อยความสามารถที่คนทั่วไปทำไม่ได้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นไทเกอร์วูด อิจิโร่ ซูซูกิ ลีโอเนล เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด ถ้าเอ่ยชื่อมาทั้งหมด ก็คงจะไม่หมด คนที่ได้ชื่อว่าซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายนี้ ว่ากันว่ามีของ แต่นั่นเป็นเพราะอะไรกัน จากการทดลองสำรวจนักกีฬาในลีกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ พบเรื่องน่าสนใจ ว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างนักกีฬาธรรมดากับนักกีฬาชื่อดังความจริงแล้วมีเพียงอย่างเดียว จากข้อสรุปของการทดลองนี้พบว่าพวกเขาเชื่อในสิ่งอะไรสักอย่างอย่างแรงกล้า ดังนั้นนักกีฬาชื่อดังระดับท็อป ถ้าไม่ใช่คนที่มีศรัทธาในศาสนาของตนเองอย่างสุดหัวใจ ก็เป็นคนที่มีอีโก้แรงกล้า พูดอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ประสบความสำเร็จ จะเชื่อในพระเจ้า หรือไม่ก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนั่นเอง จะเป็นอะไรก็ได้ ขอให้คุณหาสิ่งที่ตัวเองเชื่ออย่างแรงกล้า คนเหล่านี้มีรูปแบบการเล่นโดดเด่นเหนือคนอื่น คนที่คิดว่าตัวเองโชคดีก็เช่นกัน พวกเขาเชื่อว่าตัวเองโชคดีจากก้นบึ้งของหัวใจ ในแง่นี้ก็คงเรียกว่าพวกเขามีของได้เหมือนกัน ความเชื่อนี้จะปลดปล่อยความสามารถออกมาได้สูงสุด ถึงแม้จะไม่สามารถทำให้โอกาสสำเร็จสูงสุด แต่สิ่งนี้จะช่วยดึงความสามารถสูงสุดที่ตัวเองมีออกมา หรือบางครั้งก็อาจจะแสดงฝีมือระดับเทพออกมาให้เห็น นี่เป็นลักษณะเด่นของนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ สำหรับผู้เล่นกอล์ฟ การพัตต์กอล์ฟระยะไม่ถึง หนึ่ง เมตร หากเป็นสถานการณ์ปกติก็จะสามารถทำได้ง่ายๆ แต่พอมีตำแหน่งชนะเลิศและเงินรางวัล เข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้พลาดขึ้นมา หรืออย่างกีฬาเบสบอลในรอบที่ เก้า ครึ่งหลัง two out คุณคงเคยเห็นบ่อยที่ผู้เล่นฝ่ายรับเก็บบอลที่ฝ่ายรุก ตีกลิ้งตกใกล้ๆได้แล้ว แต่ดันขว้างหลุดเบส ไปทั้งที่ปกติก็ทำได้ แต่พอคิดมากไปทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างจำกัด จนกลายเป็นเล่นเสียเกม เล่นเกมเสีย คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ บันไดที่ปกติขึ้นลงได้ไม่มีปัญหา พอหยุดคิดขึ้นมากลายเป็นไม่แน่ใจว่าต้องก้าวขาไหนก่อน จนเกือบจะตกบันไดเอา ความเชื่ออะไรสักอย่างอย่างแรงกล้านี้จะช่วยตัดความคิดรบกวนดังกล่าวออกไป นี่คงจะเรียกอยู่อ่า นี่คงจะเรียกว่าอยู่ในสถาวะอ่าสภาวะเข้าโซน จบบทที่ห้าแล้วนะครับ ถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งถัดไปนะครับ ขอชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ